คะถามถึงละครเวทีค่ะตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วพี่
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มเข้าวังแล้วเป็นคุณเปรมแล้วนะครับผมสำหรับการกลับมาฝึกซ้อมละครเวที4แผ่นดิน The Musical นะก็รู้สึกตื่นเต้นและก็ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมารับบทคุณเปรมอีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะรู้สึกว่า ประสบการณ์ต่างๆที่เราผ่านมาเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอินกับบทคุณเปรมมากขึ้นด้วยแล้วก็จะได้เห็นความแปลกใหม่จะได้เห็นความพิเศษความลึกซึ้งของ4แผ่นดินเวอร์ชันนี้มากขึ้นด้วย
คาดหวังกับการแสดงครั้งนี้ยังไงบ้าง
จริงๆเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากเท่าไหร่แต่ว่าอยากให้คนไทยทุกคนที่ยังไม่เคยดู100รอบที่ผ่านไปเนี่ยได้มาดูครับเพราะว่าอย่างน้อยผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไทยเนี่ยควรจะมาดูสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับเพราะเป็นละครที่นอกจาก production ที่อลังการแล้วเพลงเพราะๆแล้วคุณจะได้แง่คิดต่างๆจากละครเรื่องนี้อีกมากๆเลยครับผม
ละครเวทีเรื่องนี้จะได้ชมยังไง
ครับผมก็จะได้ชมรอบแรกวันที่ 17 กรกฎาคมนี้นะครับผมตอนนี้ก็เริ่มขายบัตรแล้วที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับผมก็อย่าลืมซื้อบัตรกันเยอะๆนะครับ
ถามถึงงานเพลงหน่อยตอนนี้กระแสเพลงเราดังกระหึ่ม
ครับใช่ครับตอนนี้ก็เพลงกาลเวลาครับซิงเกิลใหม่ของผมนะครับผมอัลบั้ม 10 Years of Love นี่ก็เป็นเพลงที่ต้องบอกว่าภูมิใจมากๆที่ตอนนี้ก็เป็นอันดับหนึ่ง top iTunes ของประเทศลาวด้วยมีแฟนๆที่ประเทศลาวฟังเพลงของเราก็รู้สึกดีใจครับผมแล้วก็นอกจากประเทศลาวที่ประเทศไทยนี่ก็เป็นอันดับหนึ่งของชาร์ตทั่วประเทศอยู่3สัปดาห์ซ้อนแล้วด้วยดีใจมากๆครับ
เรียกว่าตอนนี้กระแสเรามาแรงมาก
ครับผมดีใจครับดีใจขอบคุณแฟนๆที่ชื่นชอบเพลงนี้แล้วก็จะบอกว่าเพลงกาลเวลานี่เป็นเพลงที่เราอยากจะสื่อสารความรู้สึกดีๆให้กับแฟนๆจริงๆผ่านความรู้สึกที่เรา อยากจะให้เขาได้คิดถึงวันเก่าๆของการที่เราได้มีโอกาสเป็นเดอะสตาร์ด้วยกันมาตลอด10 ปีที่ผ่านมานะครับผม
รู้สึกไงบ้างคะที่มีแฟนคลับชาวลาวเพิ่มขึ้น
ดีใจครับขอบคุณมากๆตั้งแต่ได้มีโอกาสไปประเทศจีนครั้งที่แล้วแล้วก็มีแฟนๆจากประเทศจีนเนี่ยที่ชื่นชอบเรามากขึ้นแล้วก็ครั้งนี้ก็รู้สึกดีใจที่มีแฟนๆจากประเทศลาวชื่นชอบเรามากขึ้นด้วยแล้วก็มีเพลงซิงเกิลที่ทุกคนได้ฟังแล้วก็ชอบแล้วก็ดาวน์โหลดกันด้วยนะครับผม
เรียกว่าตอนนี้พี่กันขึ้นแท่นลูกรักแล้ว
<laughs> จริงๆแล้วไม่อย่าใช้คำว่าลูกรักเลยครับจริงๆแล้วได้โอกาสต่างๆที่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่เห็นศักยภาพของกันมากกว่าแล้วก็กันก็พยายามทำทุกโอกาสที่ได้รับจากผู้ใหญ่ให้เต็มที่ที่สุดนะครับผม
ช่วงนี้พี่กันงานรุม
<laughs> จริงๆแล้วอยู่ที่โอกาสครับอย่างเช่นตอนนี้ก็พอเรามีคือเมื่อก่อนจะมีงานอีเวนต์เยอะแต่พอหลังๆพอเราเริ่มซ้อมละครเวทีสี่แผ่นดินเนี่ยก็อาจจะอีเวนต์น้อยลงเพราะว่าเวลาซ้อมอาจจะเยอะขึ้นแล้วก็อาจจะแบบว่าไปทับเวลาของงานต่างๆที่จะรับเข้ามาก็จะมีเวลาที่มันทดแทนกันอยู่ครับผม
งานละครก็รุมขนาดนี้แล้วมันมีส่งผลกระทบต่องานเพลงที่เรารับ
ครับผมจริงแล้วงานเพลงก็อาจจะมีผลเล็กน้อยในเรื่องของการโปรโมตต่างๆอาจจะแบบไม่ค่อยได้ไปร้องเพลงโปรโมทเท่าไหร่แต่ว่าเราก็รู้สึกว่า ก็ไม่เป็นไรเราได้มีโอกาสมีซิงเกิลให้กับแฟนๆได้ฟังตามคลื่นวิทยุบ้างก็ดีใจแล้วครับผม
ถามถึงเรื่องความรักบ้างตอนนี้ความรักของพี่สาวเป็นไง
ความรักเหรอครับยังเรื่อยๆครับก็ยังสถานะเหมือนเดิมครับผมเป็นเพื่อนสนิทกับฐิสาเหมือนเดิมครับ
ได้คุยได้ติดต่อกัน
ติดต่อครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยบ่อยเท่าช่วงที่เราไม่ค่อยได้ทำงานตอนนี้ก็มีงานเยอะขึ้นด้วยอย่างฐิสาก็มีละครต้องไปถ่ายต่างจังหวัดด้วยมี2เรื่องเลยตอนนี้แล้วเราก็มีทั้งซ้อมละครเวทีกลับดึกด้วยอาจจะเวลาในการคุยกันอาจจะไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่
กลัวเขาน้อยใจไหมคะเพราะว่าเราเองก็ต่างคนต่างไม่มีเวลากัน
จริงๆแล้วไม่หรอกครับก็ต่างคนต่างเข้าใจว่าแต่ละคนทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็ happy เนาะ
ใช่ครับก็ happy มีความสุขดีครับ